เนินอูหลิงโปอยู่ไกลจากนี่มาก นี่จะมืดแล้วไปพักในหมู่บ้านข้าพรุ่งนี้ค่อยไปต่อเถอะ
ดีดีครับ
อืม
ร้อนอ่ะ
ทุกท่านข้าต้องไปทำงานเชิญตามสบายนะ
อ๋อครับครับได้ครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ ผู้หญิงที่ชื่อหัวฉันอีเนี่ยวิทยาสายดีนะรู้จักครั้งแรกเขาก็ต้อนรับเป็นอย่างดีเลยอ่ะ
นี่สิพี่
หืม
รู้สึกไหมว่า ในหมู่บ้านนี้มันไม่ชอบมาพากลนะ
อืม ชาวบ้านเป็นผู้หญิงล้วนๆมันน่าแปลกใจนะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งผู้หญิงบางคนไม่พูดไม่จาไม่ยิ้มด้วยทำลุกลี้ลุกลนพิกลเหมือนกับว่าถูกใครควบคุมเอาไว้แบบนั้นน่ะ
อืมข้าก็รู้สึกเหมือนเจ้า
เดี๋ยวสิพี่อย่ากินเขาอาจจะวางยาได้
เฮ้ยเขาเล่นไปหลายคำแล้วไม่กินมั้งผู้หญิงที่สวยจะโหดเหี้ยมอำมหิตได้ยังไงอะ
ขอให้ได้กินถึงตายก็ไม่สนหรอก
นั่นสิ
นี่
ก็เหมือนกันล่ะ โอ้โห ว้าวโอ้โห
อะไรล่ะ
นี่โอ้โหนี่มันที่ไหนกันล่ะเนี่ยตกแต่งพระราชวังไม่มีผิดเลยฮะ
ทุกท่าน เชิญพักผ่อนกันสักครู่เสร็จธุระแล้วข้าจะพาไปห้องรับรอง
อ๋อได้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 ครับครับครับขอบคุณนะขอบคุณนะครับเจ๊
ว่าฉันอีจะเล่นตลกอะไรนะทำลับๆล่อๆ
นี่นี่ไม่ใช่หวาน
อะไร
อย่าระแวงก็จะได้ไหมเมื่อกี้จะบอกว่าเขาวางยาทำให้ข้าไม่กล้ากินแต่ว่าถึงกินแล้วไม่เป็นไรไม่เห็นเหรอฮะ
โอ้ยบอกว่าข้าตัวอยากไม่กินเองนี่นา
เจ้าเจ้าเจ้า
เจ้าอะไรลายเต็มหน้าแล้ว
ข้าไม่อยากเถียงด้วยแล้ว
ว่าอยากถึงกับเจ้าเหรอ
หิวจัง
สมน้ำหน้าข้าจะเรียกเขายกมาให้แล้วกันทำไม
เออนี่ขอทางหน่อย เสกเป็นบ้าเลยข้าจะไปเดินเล่น
อ้าว
ไปไหน
อ้า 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 อ้า
เออ เออเออเออช่วยด้วย เฮ้ย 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 จะเป็นคนหรือผีเนี่ย ทำไมนอนอยู่ในโรงอะ
ข้าเป็นคนหรือผีไม่ต้องมาถาม มานี่ มานี่มานี่เฮ้ยเออ เออเออ เออเออเออ เออ เออ เออเจ้าเจ้า เจ้า เออ เลือดของเจ้าทำไมไม่เหมือนกับคนอื่นเออ เออ เจ้า เจ้าเลือดของเจ้าทำไมไม่เหมือนคนอื่นเออ เออเออ เอออ้า
ฮะ
โอ้ยโอ้ยร้อนเหลือเกินร้อนจะตายอยู่แล้ว
ข้าไม่รู้สึกเลย
โอ้ยเจ้าจะไม่รู้สึกอะไรล่ะหนังหนา
กำลังสบาย เอาจังนี่ขอปากนะปาก
อืม ทำไมสิพี่ยังไม่กลับมาอีกอ่ะ
โน้โถเอ้ยน้องหมีเจ้าเดินวนไปมาอย่างเงี้ยพี่เจ้าจะกลับมาหรือยังไงฮะ
นี่ อืม
เวียนหัว
ก็มัน ดูสิร้อนจะตายอยู่แล้ว
นี่มีเสียหวานถ้าจะร้อนก็อย่าเดินสิมันจะยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่เลยไพ่ตัวเองโอ้ย
พัดให้ข้าด้วย โอ้ย เออ เฮ้ยเฮ้ย อะ ฮะดับให้หมด เออ โทพุตะ
สวรรค์เข้ามาช่วยเจ้าแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เสียวอาจจะต้องช่วยแค่แล้วล่ะ
ใครนะ ดึกป่านนี้ยังอาบน้ำอีก สถานที่นี้ก็ดูแปลกๆไปไหนแล้ว เอ๊ะ
จะทำอะไร
เออคือเออ
ดึกดื่นป่านนี้แล้วยังไม่ได้ไปพักผ่อน
ครับ
ไป
สิน้อง โทบุตะ สิน้อง โทบุตะ เอ๊ะ หายไปไหนแล้ว เสียวหวาน โทบุตะ
บอกมา เจ้าสามคนทำไมแอบอ้างเป็นทูตพรรคบุปผาซ้ำบุกเข้ามาในนี้อีก
เออ พวกเราพวกเราเดินทางผ่านมาน่ะเราไม่ได้ทูตพระบุปผาซะหน่อย
ยังปากแข็งอีก
อุ๊ย
เอ๊ะเฮ้ยเฮ้ย
พี่
ไปไหนหายไปไหนมา
สิน้องทำไมเป็นแบบนี้
เนี่ย
เรียกประมุขเขาพาพวกเขามาแล้วค่ะ
นี่ผมขาว
เมื่อเจ้าไม่ได้อ้างเป็นพรรคบุปผาทำไมในตัวของเพื่อนเจ้ามีป้ายคำสั่งของประมุขบุปผา
อ๋อไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เออมามามาข้าจะพูดเอง ความจริงแล้ว ป้ายอันนี้นะ ข้าเก็บได้โดยบังเอิญแท้ๆเลยอ่ะ
หุบปาก พูดมา พวกเจ้าทั้งสามเป็นคนของตองช่างส่งมาใช่ไหม
โธ่เราก็ต้องชาติเป็นศัตรูกันหรอก
ใช่
จะเป็นพวกเขาได้ยังไงอ่ะ
นั่นสิ
สิพี่ไม่ต้องเสียเวลาพูดหรอกนางคือประมุขมารที่จับชาวบ้านมาเป็นสาวกคนนั้นไง
โอ้อย่างนี้นี่เองเหรอ มีหน้าในห้องนี้จะได้อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของมัน
เมื่อเจ้ารู้ว่าข้าคือประมุขพรรคบุปผา เจ้ายังไม่รู้จักยำเกรงข้าอีกเหรอ
เจ้าจับพวกผู้หญิงมาควบคุมเอาไว้ไม่มีเมตตาเลยกับคนอย่างเจ้าไม่ต้องเกรงใจหรอก
อยากตายหรือยังไง
น้องผีระวัง
โอ๊ย
โอ้ยน้องหมีเฮ้ย
เออฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยน้องหมีเป็นไงบ้าง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่ระวังนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นำมาร้ายอย่าเข้ามานะ ปล่อยเข้าไป
จริงด้วยปล่อยพวกเราสิ
สำหรับข้าแล้วแต่จะลงโทษ
สิพี่จะตายก็ตายด้วยกันอ้อนวอนมันทำไมล่ะ
ใช่ น้องมัน
นี่หูปาก
น้องมันไล่
อ้าว
ข้ารับปากพ่อเจ้าไว้นะจะดูแลเจ้าอย่างดีที่สุด เจ้าต้องอยู่ต่อไป ถ้าจะตายข้าขอตายเอง ขอให้เจ้าปลอดภัยข้าตายก็คุ้มแล้ว
สิพี่อ่ะ อย่าพูดอย่างนี้ได้ไหม
<laughs> ช่างเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ซะจริงๆ เจ้าจูจีกันไม่อายสายตาใครเลยเชียวนะ ฆ่านางซะ หยุดก่อน เจ้าแน่ใจหรือว่า ยอมตายเพื่อนาง
แน่นอน
ขอให้เจ้าตาย ข้าจะปล่อยศิษย์น้องเจ้า
จะพูดจริงนะ
อุ้ยสิพี่สัจจะไม่มีในหมู่มารนะ
เอาจริงเหรอ นั่นสิ
ศิษย์น้อง รับปากข้า จงอยู่ต่อไป
สิพี่อย่าทำเรื่องโง่ๆอย่างนี้นะ
นึกไม่ถึงเลยในโลกนี้ ยังมีชายที่ยิ่งใหญ่ยอมตายเพื่อผู้หญิงด้วย
เจ้าพูดถูกทีเดียว ผู้ชายอย่างนี้เนี่ย ข้ายังไม่อยากให้เขาตายหรอก
แล้วพวกเจ้าจะทำยังไงจะทดสอบ ข้าทำตามที่เจ้าพูดแล้วนะ ปล่อยพวกเขาไปเลย
เรื่องมันไม่ง่ายอย่างนี้นะสิ
งั้นเจ้าจะยังไงเล่า
หัวฉันอี หากมีผู้ชายอย่างนี้อยู่ในภาคบุปผาเราอ่ะ คงน่าตื่นเต้นไม่น้อยนะ
ใช่ค่ะ น่าสนใจนะ
เรามาตกลงกันหน่อยดีไหม
เออสิพี่อย่าไปฟังเขาเขาไม่มีทางปล่อยเราไปหรอก
เอาอะไรกันแน่เนี่ย
งั้นว่ามา ขอให้เจ้าปล่อยนางไปข้ารับปากเจ้าหมด
สิพี่ อย่าทำบ้าๆนะ
ข้าอยากให้เจ้าเข้าพักบุปผามาเป็นศิษย์ของข้าเจ้าจะต้องเชื่อฟังข้า
พ่อพระบุปผาเป็นศิษย์เจ้าเลย
เออสิพี่ถ้าเป็นอย่างนี้เราตายพร้อมกันจะดีกว่าดีกว่าให้นางมารร้ายมันเหยียดหยามเรานะ อ๋อ อ๋อ
ฮะ
ศิษย์น้อง
น้องมี
เจ้าอะไรให้เขากิน
ศิษย์น้องของเจ้าได้กินยาพิษของข้าภายในสามวัน
ฮะ
แล้ว
หากไม่ได้กินยาถอนพิษ
โอ้น้องมี
พิษร้ายจะซึมออกจากทางใบหน้าของนาง
แย่แล้ว
ได้ครับปากเจ้า แต่ว่าข้ามีเงื่อนไขเหมือนกัน
ฮะ เจ้ากล้าต่อรองเงื่อนไขข้าเหรอ
ข้าเป็นศิษย์ของท่าน แต่จะไม่เข้าร่วมกับพรรคบุปผา และข้าจะทำตามคำสั่งเจ้า
เจ้าเข้าใจคิดนี่
แต่ว่าจะไม่เสียเปรียบนี่ครับปากเจ้าแล้วจะทำงานให้เจ้าสามชิ้นขอให้เจ้าบอกมา งานทุกชิ้นข้าจะทำให้สำเร็จ
ได้ ข้ารับข้อเสนอของเจ้าแล้ว เอาให้เขากิน
กินซะ
พวกเจ้าไปกันได้แล้ว
ไป
ท่านพ่อ
ข้าไร้สามารถ
จับคนไม่ได้ยังกล้ามาพบข้าอีก
เออเออข้าข้าได้ออกค้นบ้านทุกหลังในเมืองหลวงไม่เว้นแม้แต่ร้านรวงแต่ก็ไม่พบร่องรอยอะไรเลยอ่ะ
อะไรนะ เจ้าค้นทั่วเมืองหลวงแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
หรือว่าจินเยี่ยนจือคนนี้มันมีปีกบิน หรือไม่ก็มีวิชาล่องหนดำดิน นางกับไปอีโถงต่างหายไปพร้อมกัน
ท่านพ่อโปรดให้โอกาสหงกุ้ยอีกครั้งหนึ่งให้เขาสืบเรื่องนี้ก่อน
ช่างโกงโปรดให้โอกาสกันสักครั้งเถอะ
หงกุ้ย เจ้ารู้หรือเปล่า ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน หรือขุนนางในราชสำนัก ต่างก็เห็นข้าเป็นตัวตลกไปหมด หากเจ้ายังหาจินเยี่ยนจือกับไปอีถงไม่พบ และไม่สามารถปิดคดีนี้ลงได้ <laughs> ต่อให้เจ้าเป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยงข้าก็จะไม่ไว้หน้าเจ้าอีกต่อไปนะ
เออ ข้าน้อยทราบแล้ว
อย่าทำให้ผิดหวังอีกนะอกทะลุนะยะ
เฮ้ย
ลุกขึ้นเถอะนะ
โอ้ยเขาลุกแล้วเสียวจังเขาว่าเขาต้องออกนอกเมืองไปแล้วเขาจะไปตามหา อยู่ไหนนะอย่างนี้นะ คุณชายท่านออกจากเมืองมาทำไม
อ๋อ ข้าทนรอฟังข่าวอยู่ไม่ไหวข้าจะไปสืบด้วย
หากท่านช่างกงทราบเรื่อง
หากว่าท่านเอาผิดข้าจะรับผิดชอบเอง
แต่แต่ว่า
ไป ไปสิ
ปะปะปะ